ให้ผมก็เก็บไว้กล่องหนึ่งเผื่อบ้านจะเก็บไว้เป็นรางวัล
ตัวนี้เป็น
ขอสาม
คลิปเปิดของร้าน
นี่สาม อันนี้สอง
แกะขายความฮิตค่ะ
กูเปิดบีทีอ่ะกูมีสี่อ่ะ
นี่สามนี่มีมีฟอยล์ปะ
จากบล็อก
มันไม่มีไม่มี
เอ่อ
แล้วฟอกเทลอ่ะ
แวนการ์ดภาค
บีทีหมดเลย
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
ดี
คุณฟราดิสั่ง
งั้น
CP 0 8
มึงไปขายไกลๆไป งั้นฟอกเทลสองอันนั้นสามห้าสิบ
มิโนวา
ได้ได้เอาไป
บล็อกนี้จะมีอะไรบ้างมีห้าสีห้าเผ่า
เกมการ์ดหัวควย
หรือเออไม่หัว ไม่เอาค่ะลูก มีสีเหลือง สีเขียว น้ำเงิน แดง แล้วก็สีเทาค่ะลูก
เช็คเช็คไหนเปิดเปิดดิฟาดิเปิดซองเปิดซองอันนี้ก่อนได้
อ่า
เห็นใบนี้แล้วไม่ห่วง
ได้ไหม
บล็อกนี้จะมีลุ้นเป็น promo pack อยู่ในกล่องด้วย อ่าเนี่ย น้องฟาดินเปิดให้ดูแล้วว่า
โอ้
ไม่เป็นไร
ได้
มา
กูเยอะ
กูขอเปิดเรียกเปิดใบนี้ เป็นสีแดง
เปิดแค่นี้เปิดนี่แล้ว
ขอ
ไหนเปิดดิ
เป็น random สุ่มเหมือนกันนะอ่า
เปิดนะครับ
เฮ้ย
มิโนมิโนบา
หยิบหน่อยครับ
โอ้ย
เฮ้ยเพนกวิน
ฟอยอ่าเพนกวินฟอย
หยิบหน่อยครับขอเปิดนะครับ
อ๋อไม่ มันเป็นมันเป็นอีกอันหนึ่งว่ะ
กูต้องแค่ได้อันเนี้ย
อ่า
เออ มันเป็นอีกอันหนึ่ง
เอาแล้วอีกบล็อกหนึ่งไอยอีกซองหนึ่งได้อะไรคะ
ขออ่านหน่อยนะครับ
อีกซองหนึ่งฮะ อีกซองหนึ่งเช็คอีกซองหนึ่ง
อ่าลุ้นลุ้นลุ้นค่ะอ่ะ
เดือนนะ
แค่คนละอาร์ต
อันนี้อันนี้คือซองเดียวใช่ไหมลูก
อันนี้อันนี้คือซองเอ๊ะ
สองซองสองซองสองซอง
สองซองอ๋อ
เอ๊ะซอง ซองอ่ะซองหนึ่งได้แค่ใบเดียว
ได้ใบเดียว
มามา
ด้านหลังใช่ไหม
สีแดง
อ่าก็คือซองหนึ่งด้านหลังค่ะ
เปิด อันนี้เปิดเอ้ยไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้
สีแดง สีเหลือง
ตอนนี้น้องเขาแกะมาสาม
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรวะ
อ่ะครบแล้ว
บล็อก ฮะ
ครบแล้วมันมันออกมาครบแล้ว มันจะมีเอ่อนี่ promo มันจะมี
อ้าวทำไมคุณแกะมากี่อันเนี่ย
ผมมีตรงผมด้วยมันจะมีอันนี้
ฮะ
promo สุ่มมันจะมีของเพลมูน
แล้วก็เปลี่ยน
ของ มิโนวาแล้วก็ของเมลสตอมที่เขาเคยเป็น promo ขายที่งาน
อ๋อ
แล้วก็จะมี อาร์ตออเดอร์ทามะอันนี้ที่เป็น
ไลไลมันเขียน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชาร่าลบหมื่น
อันนี้ถ่ายอันนี้อยู่
กับ เพนกวิน
อ่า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 
ที่เป็นอันนี้
โอเค
อันนี้เขาอธิบายเรื่อง
FR เทา
promo สุ่มนะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
อืม เพราะเพราะว่ามันจะ random จากหลังหลังซอง เป็น promo ส่วนมากขายในงานใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้อันนี้แล้วก็ของเมลสตอมขายในงาน
มา แล้วก็เอามาลงใน
จะมี
บล็อก CP 0 8ด้วย
เ
อ่าตอนนี้น้องแกะมา
หลายซองแล้ว
เอ่อ
เฮ้ย FR ป่ะเนี่ย
สองบล็อก
ก็ใช่ไง
แยกแยก FR ให้ป้าหน่อยนะจ๊ะ
ได้
นี่ FR
เดี๋ยวให้ค่าแรงเป็นน้ำค่ะ FR อ่านั่นแหละขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอฟอาร์
เฮ้ย F F ใช่ปะ
ไหน
เออเอฟอาร์
เอ้ย F F R ออกแล้ว
อ่า FFR ค่ะเป็นของใช้ของสีน้ำเงิน
ก็มันเป็นสองแหละอันเนี้ยสองอันนี้ อ่ะลองดูก่อน
เฮ้ย
เพลมูนนะ FFR
ไม่เหลือให้ซีกูเลย
แสดงว่ากล่องนี้มันก็ไม่น่าได้เจาะแล้ว
เออกล่องนั้นไม่ได้ได้เจาะแล้ว
ไม่จอกแล้ว จอกมันจะกินเลท
เจาะ
ของโช
กับ
โจ
F F R
อ่ารอดูนะคะ
อันนี้
อันนี้เลดคนละคนละกล่องกับพี่นโมนะใช่ปะ
อันนี้เอาไว้ตรงนี้นะ ใช่ใช่คนละกล่องกับของผมครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะไม่มีที่ให้กูเปิดเลยเหรอ
พี่ฟาดิงก็เอาโปร promo มากองไว้นี่เลยก็ได้นะลูก
มาแล้วโชโจกู
อ่า promo
มาเปิดกล่องแรก
เดี๋ยว promo เราจะ random แค่ด้านหลังว่าสุ่มได้อะไร
หน้าแวน
ตอนนี้ rate พิเศษได้ FFR มาหนึ่งใบ แต่ไม่แน่ใจว่าร้านจะได้จอกไหม
ถ้าได้ก็
ถ้าได้มัน
จอกพวก
เอ้ยถ้าได้ก็
จะ
อ่า เป็นก๊าซสามัญ
ออเดอร์ A Y F R เนี่ย
อ้าวลายมาเยอะแยะ
มาแล้วโชว์โชว์หน่อยโชว์มัน เจอกล้อง
ลายโปเกมอนมา
อ่า
อ่า
อะไร
อ่า โชว์หน่อยอ้อนั่นแหละค่ะ อันนั้นเป็น rate อะไรพี่
วันนี้ดิ
F R ไอ้
F F R
ออเดอร์อีวา
กระจกออก
ฮะ
อ่า ได้กระจกด้วยคนละ
กระจก
กระจกเฮีย
บล็อกคนละบล็อกค่ะ
กระจกอะไรจอก
เออกระจอก
จอค่ะ จอกจอก
คนละบล็อก
กระจอก
อันนี้
กระจอก
คนละบล็อกค่ะคนละบล็อกค่ะ
กระจอก
คนละบล็อก
F R ของเพลมูน
อ่า ตัวนี้คนละบล็อกค่ะ
ออกแล้ว
แสดงว่ากล่องน้ำโมไม่ได้นี่ละ
ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
FR แล้ว
ก็ไม่เป็นไรฮะ
อืมเดี๋ยวนี่
เดี๋ยว
เฮ้ยเทากูตรงนี้มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวก็ใส่
ไม่แยก FR วะ
อืมโอ้โอ้
เอาวางไว้เอา
ตัวนั้นของบล็อกนั้น อันนี้ก็บล็อกนี้
เอามาใส่ไว้วางไว้ก่อน
อ่า
เอาวางไว้ก่อนเก็บก่อนวันนี้น่าจะหมดสิทธิ์แล้วเอ็มมา
นี่ออฟเฟอร์ได
พี่สพี่สตางค์
เฮ้ยตินนี่โกเลมสุดโหด
เออว่ะ
ใช้คนละครึ่งไหมลูก
เอาพี่เดี๋ยวยังใคร
เอาเอาเครื่องแท็บเล็ตมาก็ได้ป้าจะ
เอา
ตัวนี้ค่ะพี่สตางค์ตรงนี้ลูกขออนุญาตหน่อยได้ไหม
กระจก
เนี่ยหยิบมาตรงนี้เลย
เฮีย
พี่สตางค์มาสแกนตรงนี้ลูก
อ่า นี่ FR order key อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
โจโจ
นี่ก็ FR สี
เห็นไหม
อ๋อ
เทาอีกอะ
โอ้ย ไอ้เคียติน เกียร์สามแตกมาสี่ใบ
แป๊บหนึ่งนะคะ
กดเรื่องที่มึงอยากได้อะแตะเลย
ไม่มาไม่มาคลิปหยุด
วันนี้ผู้ช่วยงานทำงานหยุดค่ะ
เฮ้ย FR มังกร
งานงานหนักเกิน
งานหนักเกิน <laughs> ทำงานไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม
อยากได้ยักษ์เอออยากได้ยักษ์
ไม่ไม่ได้น่างานหนัก
ไม่ครบอ่ะ
น่าจะเครียดเกิน
ไอติมหกบล็อกไอติมยักษ์
ลูกค้าเอาตัวไหนคะ สักครู่นะคะ
อืมไม่มีอะไร
โอ้
อ่า แล้วก็บล็อกนี้มีแกมเกนให้ด้วยนะ
บล็อกหมดหมดแล้วบล็อกมือ
อ่าอธิบายให้ป้าหน่อยนะ
คุณ
อันนี้คือยี่
เฮียใช้ได้เฮียใช้ได้
ของรู้ของรู้อาในอนาคต
เลทบล็อกนี้ประมาณเหมือน
อุบาท
หกบล็อกไอติมยักษ์ไม่
ครับ
ค่อนข้างแย่เลยอ่ะ
ครบ
ไม่ไม่ไม่ค่อนข้าง
ไม่ค่อนข้าง
ไม่ไม่ค่อนข้าง อย่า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 เรียกว่าค่อนข้าง
หกบล็อกเปิด เปิดไม่เจอ
และมีจอกมากินเลดเอฟอ่ะ
จ่องกิเลสไม่มา
แต่ไม่เป็นไร กูได้ A F R N G
คือถ้ากล่องได้เอฟอาแล้วก็อย่าหวังจอก
อ่านั่นแหละอธิบายเลทให้ป้า
ทุกอย่างอ่ะไปลงกับไปลงกับเหลือง
กล่องนี้ยัง
ด้วย
หมดเลย
ไม่ได้อะไรใช่ไหม
อ่าโอเคกล่องนี้ได้ประมาณนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราต้องรอ เดี๋ยวต้องเปิดอีกกล่องบล็อกหนึ่ง
แต่ว่ามึงจะคุณคาใจ
อธิบายเลทให้ด้วยนะคะคุณ
ก็ rate ค่อนข้างใช้ได้แย่ๆเลยอ่ะค่อนข้างแย่เลย
อ่า แย่ไหมเพราะ
ค่อนข้างใช้ได้แล้วบวกแย่ละ
อ่าเปิดหกกล่อง
ไม่ฉาก
ของไม่ครบ
สีแดง
แล้วใส่
ขาด triple R ใบหนึ่ง
ใส่ใบที่ทรงคุณ
เล่นไม่
อ่
ค่าที่สุดอะ
ได้ด้วย
าตอนนี้
กาเชียสกันดาเล่
FR
เล่นไม่ได้เลยนะ
เล่นไม่ได้ขาด
ใส่จอง
ขาดยักษ์
เอสศูนย์ห้า
วงของร้านนี่ แกะไปสองกล่องแล้วสองกล่องจะหมดแล้ว
สามสาม สามกล่อง
ใช่ไหม
สามกล่องครับป่ะ
สามกล่องป่ะ
สามกล่องแล้วเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งสอง
เปิดแป๊บแป๊บสามกล่องแล้ว เดี๋ยวป้าใส่สูงพวกนี้ก่อน
เพราะยังไงกูก็เปิดคนเดียวอยู่แล้ว
พวกเด็กพิเศษเอามายื่นตรงนี้ก็ได้นะคะ น้องป้าจะ
ต้องป้าจะเปิดสี่กล่องใช่ไหมป่ะสี่
เปิดไปสี่ก่อนลูกค้าเลยคะป้าจะใส่ซอง
เอ้ย ได้ FR มิวตอม
อะช่วย
เฮ้ย
เอ๊
ร้านหน่อยนี่ครับเป็น
อันนี้ อันนี้อีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมอีกกล่องหนึ่ง
FFR บล็อกที่สามเป็นเมลตอมครับ
ใช่ถ้ากับกล่องนี้ไม่ได้จอกแล้ว
อ่าเขียนนะ
พูดเหี้ย
ขอดูหน่อยแม่งสวยว่ะ
แม่งเลทเลทเดียวกับศูนย์ห้าแค่เสกออกยากกว่าเดิม
เอาเลทพิเศษมาตรงนี้นะคะ
เฮ้ย
ผมบล็อกไม่ได้
สวยมาก
อันนี้ FR ครับ
ผมบล็อกไม่ได้สิ
โกเลมดำ
ตัวนี้เป็นบล็อกที่เหลือจาก
นี่เรียกกดดึงดำ
นั่นน่ะป้า
ลูกค้า
FR น่าจะใบละห้าร้อยขึ้นอ่ะ
เล่นวงแชร์นะจ๊ะ ตัวนี้อะค่ะ
เมลโตไม่น่าขนาดนั้น
ผมใช่ใช่ใช่คนนี้แหละป่ะ
เมลโตไม่น่าแพงนะ
ไม่ถ้า
เพราะมี
แต่
เอ้ยปกติ
เสกอยู่
FR มันก็ห้าร้อยสี่ร้อยขึ้นไม่ใช่หรือ
ใช่
แต่เมลโตมีเมลโต
ใช่ เวลตอคนไม่
ไปดูก่อนเดี๋ยวรู้
ไม่มีเสกมันก็ไม่น่า ไม่น่าจะตกว่ะเพราะปกติรูทเบิร์กยังมี
ตอบเก่งไหม
SR เลย
เมลตอบเก่งไหม
ทำไม FR ยังใบละแปดเก้าร้อยเลย
เมลตอบเก่งไหม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ลองดู
อาจจะ
เก่ง
ลองดู
น่าน่าจะเกินสี่ร้อยขึ้นอ่ะ
แน่นอน
เอาแค่สี่บล็อกก่อนนะคะน้อง
คิดแล้ว FR มันหายากนะเว้ยฟาดิส
ใช่
เพราะมันมีจอบมากิเลสบล็อกนี้ FR หายาก
ก็จะดูว่ามันได้ complete ไหม
ไม่น่าได้หรอกป้า เพราะผมยังไม่เปิดเจอของทามาเลย เปิดเจอแค่ใบเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งใบแรกอะ
ก็เราก็จะลุ้นไปก่อนนะลูก
เอาไม่สองใบนี่อ่ะลืมไป
เราลุ้นไปก่อนค่ะ
เอาได้เอวาเปิดเจอเยอะปะ
ออเดอร์เนี่ยนะ
โอ้ย เอาเดินนี้ปะ
ดูเวอร์ดิ
เก้าใบมั้งเก้าเก้าหกใบอะ
อันนี้ไม่ใส่อะไรดีวะ
เกียร์
สิบห้าก็ไม่รู้
นะกูลดวิวเป็นสามมาแล้ว
เอวา
วันนี้ค่าแรงน้องๆเป็นน้ำนะคะ
ชิวๆ
เปิดซองเปิดซองสนุกสุด
ลุ้น
หา FR ตัวสับเลย
แล้ว
อ่า นั่นแหละค่ะ
ใช่ปะใช่
ขอ
ณ ตอนนี้เท่าไหร่นะ
อ่า
เราสามบล็อก
FR เป็นตัวเนี้ยไม่ได้ใช้เหมือนกัน
นี่ครับ
มีทำไมก็ไม่รู้
นี่ของร้านใช่ปะ
ใช่ของร้าน
ของร้านค่ะ
สอง
เหลือจากเหลือจากกลุ่มพี่ภูผา
ถ้าเปิดได้ถ้าเอฟถ้า
กูจัดเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
กูหาแม่งเอาไปเป็นพิซซ่าดี มึงเอากล่องไปหยิบแบบพิซซ่า หายไป
ได้ปะ
อ่า FR
FR
อัน
แตกแล้ว
เหรอ
นี้คืออะไรคะเนี่ย FR เหรอ
FR ป่ะ
FR ครับ
FR ของ
เกี่ยวอยู่ไหนปะ
อันนี้ FR สีแดง
อ่าโชว์เลย
เขียว
นี่ก็ FR
ค่ะโชว์เลยค่ะ ได้อะไรโชว์เลยค่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับ FR
น้ำเงิน
น้ำเงินตรงนี้
ออเดอร์เมลสตอม
กูแยกไปแดงอยู่นี่ หมดแล้ว
นี่เก็บเกต FR สีแดง
โอ้ยใครเจออะโผล่มาสักที
ตัวเนี้ย
ไฟเหรอ
ไอตัวนี้คืออะไรเมโซตอมเหรอ
ไหนป่ะเมลมันคือออเดอร์ของเมลสตอม
เมลเมล
อ๋อเป็น
ให้กล้องดูสิ
rate อะไร
FR ให้กล้องดูก่อน
อันนี้คือ rate อะไร
อันนี้
FR เหมือนกันปะ
FR เหรอ
เลยนะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะพี่หมิง
ยังนี่
เปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้ว ของกูกล่องเดียว เสร็จเปิดเสร็จหมดแล้วมึงไปเปิดช่วยร้านเปิดก็ได้มึงอยากเปิด
เตา
ช่วยของร้านไหม
ร้านก็จะหมดแล้ว
เออ
ขอเปิดหน่อยครับ อยากเปิดมากเลย
เปิดได
หมดแล้วอ่ะ
้
โอ้
อย่าเพิ่งยังไม่หมด
เป็นได้เท่าไหร่สี่กล่องยัง
หมดแล้วเลย
หมดแล้ว
คะ
อ่ะครบแล้ว
ยังยังไม่ครบสี่กล่องอ่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวกำลังเปิด
หนึ่งสองสามสามกล่อง
เอาแค่สี่ก่อนค่ะลูก
อ่ะอันนี้ไอเอาอันที่แกะแล้วอะมันจะมีอันหนึ่งที่แกะอันเนี้ย
ไม่เห็นหน้าโชโจ
อันนี้อันนี้ อันนี้
อ่ะ มันทั้งสองอันแหละ
หมดแล้วแต่ยังไม่เปิดอ่ะ
เอาแค่สี่กล่องก่อนค่ะลูก
อยากเปิดมากเลย
หมดแล้ว
ขอเปิดหน่อย
เซียนมากเลยเหรอ
หาที่ยังไม่เปิดอ่ะ
ไม่มีอ่ะหมดแล้ว
เซียนมากเลยเหรอลูก
ใช่ครับอยาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เป็นอาการเซียนเลยใช่ไหมเซียนอยากเปิดอย่างเงี้ย
ผมไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ซื้อของแบบนี้หรอก
แต่มึง
เขาก็แชร์กันอยู่ไงลูก
แต่มึงซื้อข้าวเดียวได้อะนะ
ซื้อไม่ได้ เก็บตังค์อยู่เนี่ย
ก็เก็บตังค์อยู่ไง ก็รอซื้อข้าวเดียวมึงก็บอกไม่มีตังค์ซื้ออะไรแบบนี้
ไม่ไม่ มึงไม่ได้จอกนะ
โง่เลย
แม่งแม่งได้หกกล่องไม่ได้จอกสี่ใบจอกอะไรมี cardgame จันทรีที่
เราช่วยกันอะไร
เหี้ยอะไรวะ
อย่าเพิ่งบ่นสิคะ
ก็ไอ้นี่ไง
แล้วให้ใครเลือกบล็อกล่ะคะพี่
จอกไอ้ที่มันจอก activate persona
กูเลือกมาเลยป้า
กูผ่า
คุณเลือก
คุณเรื่องหมดเลยบ้า
อ่ะค่ะ ขอโทษนะคะ
มาเปิดเปิดดิดูซิว่าจะได้อะไร
แวนการ์ดของคุณเจ็ดสามเพอร์โซนาไลท์ไม่ได้ไลท์
อ่ะซอง promo นะ
อ่ะ
อ่าเราเปิดเช็คซองบอลก่อน
อันนี้
อ่ะซอง promo เขาจะให้ลายลายๆของ
กูว่าจะซื้อใส่เขาวเดียวให้มึงถ้ามันเยอะ
โชโจของอากิเต้
แม่งได้คนละใบ
ของเมลสตอม แล้วก็ของเฮลมูลกับเอ่อนั่นแหละพวกนี้มาเลยนะแล้วก็นี่อีกใบ
เนี่ยเราซื้อพี
แล้วก็อะไร
หนึ่งที่เป็นสุ่มหลังกล่องหลัง
นี่ อ่าก็โผล่มาครบ เอ้ยเปิดสีกล่องได้ครบนะเนี่ย
หลังลายลาย
ได้ครบทุกสีเลย
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้ครบขาดสีหนึ่งอะ อันนี้ FR ออกแล้ว
FR ด้านนี้ค่ะ
เหลือง เหลือง เขียว เนี่ย เปิดดิ
จอ promo อยู่ไหนคะพี่อ๋อเห็นแล้ว
ก็ซองหนึ่งนะเปิด
packing มัน
FR
อ่าจบจอก
ตอนนี้ไม่ใช่กันแล้ว
โอ้ my god
ถ้ากับสองถ้ากับกล่องนี้ไม่มี FR แล้ว
อ่า จอกไม่จอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ จอกออกมากี่ใบนะสองสอง
สอง
สอง
บวกสองบวกสี่หก
ทำไมไม่มี
แกะไม่
อ๋อก็หนึ่ง
ก็ปกติ
สี่สี่บล็อกสี่บล็อกได้จอกสองใบ
แกะไงวะ
แจกสองจอกสอง FFR สองเพราะงั้นจอก
FR หนึ่งไม่ใช่เหรอ
สองไม่เหรอ
หนึ่ง
ห้าใบ
แกะไงวะ
ฮะ
ฮะมึงให้มึงแกะอะไรของมึงเนี่ย
หนึ่งเหรอป่ะ
แกะไม่เป็น แกะไงวะ
ฉีกตรงนี้ไง
ไม่รู้ว่าเธอมาเช็ค ก็ถามเธอแล้วเธอบอกว่าไอ้นี่บอกว่าเป็น
ได้ ได้ เกียรติสองเผลอๆมาสิบห้าใบ
FR ใบเมื่อเมลสตอมเมื่อกี้
อ๋อเมลสตอม
มีก็มีเมลสตอมกับไอ้นี้ไงกับไอ้
สตอคือ FFR
เมล
กับ
โอ้
สตอมเคยไม่มาป่ะถ้าเป็น
การดสวยจริงๆเลย
unit
ทำไงวะ
ไปนะ
ถ้าเป็นออเดอร์มันจะ
แกะเสร็จแล้วทำไง โยนมามา
FFR จะเป็นทองทองอ่ะ
วางวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
การดสวยจริง
เอามองไม่เห็นไง
เดี๋ยวนะ
อ่า นี่อันนี้ เออ แล้วก็บล็อกนี้จะมี
ก็นี่แหละเมลสตอมอ่ะ
ออเดอร์เขาดีที่เขาลงมันเป็น my turn นะอันนี้หายากมาก
เนี่ย นี่สองอันนี้ อันนี้เปิด เนี่ย เปิดสี่กล่องได้เอฟอาร์สองใบเป็นเมลสตอมกับ
ห้าใบ เกียรติสองที่เนี่ย
ลูกน้องดูเคีย
โอ้โคตรสวยเลย
มังกร
ลูกน้องลูกเขีย
สุดยอด
ไม่รู้ ไม่รู้จัก เฮ้ย มึงจะกองกองกันไว้แบบนี้สิ
เออ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเล่นอ่ะเกมอะไรอ่ะ
ๆเออก็ไม่
เกม
เกมอะไรอะ
เกมอะไร การ์ดมึงก็เล่นอยู่ทุกวัน การ์ดนี้มึงก็ยืม
ก็สรุปแปลว่า FFR
สวย
ไป
สวย
โอ้มังกร
random หมายถึงว่า
ว้าว
กูตอนนี้สวยระวังนะเขา
มึงแยกตามสี
อ่
กลายร่าง
มึงแยกตามสีให้
า
กลางล่าง
กูด้วยนะ
rate rate เอ่อแยกกับกระจกใช่ป่ะ
กลายร่างเป็นค้างคาวไม่หนุกเลย
มังกรด้วยว่ะ
เอ้ยแยกแยกกระจอก
หนุกอะ
โอ้โห
แต่ rate ราคาก็ไล่เลี่ยกันใช่ไหม FFR กับจอก
มันคนละสีหมดเลยอ่ะ
แต่ตอนเจอตอนแข่ง
แต่ป้าว่าจอก
แยกไงวะ
ไม่หนุกเลย
จอกจอกน่าจะ
น่าจะ
โดนค้างคาว
แพงกว่าจอได้แพง
ดาร์กเต
เริ่ม
กว่า
จอก
ก่อน
อยู่ไหน
น่าจะแพงกว่า
งั้นเดี๋ยวเจอโชโจ
ดาร์กสเตท
ของคุณได้จอกสี่ใบ
โชโจเริ่มหลังชนะไหมครับ
ดากอนเอ็มไพร์
ไม่ได้สี่ใบที่หยาบนะ
ตาย ก่อน
อะไร
แต่เริ่มก่อนอ่ะ
เทียเทอร์แซงจูรี่
ก็ตายอยู่ดี
เออเออ
ผิดไม่ได้ก็ดีจีครับน้อง
ไม่ได้สี่ใบคือหยาบเลยใช่ไหม
แกขาว
อ่ายักษ์วันที่สาม
หาสี่คนไม่ได้สี่ใบ
เอ้ยมึงได้เลยเหรอ
คุณสวยอะไรคะ
ได้กูได้เต็มเลย
ไม่อยากเพราะว่ากูจ่ายตังค์เยอะสุดกูขอ
น้องน่ารัก
โลวะ
หมดแล้ว
โอ้หมดเร็วจัง
แล้วแล้วจอกแบ่งกันยังไงคะ
ก็คนละใบ
กลุ่มคุณได้
คนละใบ
เอ้ย FR
คนละใบ
หมดแล้ว
คนจ่ายเยอะสุดได้ก่อนว่า
อ่าหมดแล้วนะ
แล้วก็คนใหญ่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลองลงมาเรื่อยๆ
จอจอใบแรกออกมาเป็นของกูก่อนใบต่อไปเป็นของไอ้ฟาดิส
อ่าขอสีแดงได้ปะจะได้จับสีแดง
แล้วใบต่อไปก็เป็นของกู
ยังไงลองดูดิได้ได้ได้เหล็ก complete ไหม
สีแดงอยู่ไหนอะ
ดูทรงแล้วป้าที่ผมเปิดมาไม่คอมไม่
ดูทรง
เอาแดงมา
คอมไม่คอม
เออเออเดี๋ยว
ไม่คอมอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแยกให้
ใช่
ขอน้ำเงินขอน้ำเงินขอน้ำเงินเดี๋ยวทำน้ำเงิน
อ่าน้ำเงินไปเอาทองไม่มี
ขอทั้งหมดเลย
เท้าเท้าอยู่นี่
ขอแยกคอมแดงหน่อย
เท้าอยู่นี่เท้าอยู่นี่
ทำไมไม่คอมอ่ะ
เพราะว่าผมเปิดกับไม่คอมเหมือนกันป่ะ
อ่ะสวยจริง
ผมเปิดผมยังไม่ได้คอม
เขียวด้วยว่ะ
ตั้งแต่อาใครแล้วป่ะ
เลย
มันขาดหน้าเวน
กินเล็กอยู่ไหนอะฟาดิส
ทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
อยู่กับมือกูนี่แหละ
อยู่กับติน
เอาไป
ทำไมเป็นสีเขียวอ่ะ
คนสวยข้างหน้าเอาอะไรคะ
ฮะ
ทำไมเป็นสีเขียวอ่ะทำไมเห็นเป็นสีเขียวอ่ะ
ก็สีเขียวไง
อ่าสามสิบบาทลูก
ทำไมวะ
เดี๋ยวป้ามา
อีเตอร์คือลูกครึ่งเว้ย
ทำไม
เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ก็คือมันใส่ได้สองสี
มาจ่ายด้านนี้ลูก
โอเค
สามสิบบาท
มันใส่ได้สองสี ก็คือมันเป็นใส่สีเหลืองหรือเขียวก็ได้ เป็นสองสอง nation
คนสวยอะไรไม่รู้
เป็นตัว dual nation
มาด้านนี้เลย
แต่ว่าถ้าใส่กับ สมมติว่าเป็น dual nation
เฮ้ย ยักษ์สามยักษ์สี่
ก็คือแต่มันจะก็คือว่า nation ไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่กับสีนี้จะมีจะได้ benefit เยอะ
เรือยักษ์อยู่ไหนหมด
เหี้ย
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เลด
ก็คือใส่ไก่สีหนึ่งไม่ได้เทคได้ได้เทคบน
ที่เลย
แต่ว่าถ้าใส่สีหนึ่งมันจะมีเทคล่างมาด้วยอะไรแบบนั้น
เฮียกูหิว ก็ไปหาของกิน
โอ้โห ถุงเศษปากกา
ก็คือแบบเนี้ยอ่า
นี่ได้ทำไมเครื่องเขียนอย่าบอกนะว่าเก็บตามโรงเรียนที่ได้หมดเลย
พวกข้ามชาติ ไอ้เลนี่ได้ใช่ไหมก็คือใส่กับสีแดงก็ได้
ใช่ไหม
ก็คือ สีแดงก็จะ call โมโมกิโทเค็นได้แต่ว่า
ไอเชี่ยการเฮียอะไรวะ
โกเลมดำไม่เครื่องเครื่องเผา
ก็คือ โอ้โกเลมดำ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหม Dual Nation เนี่ย ก็คือมันจะเป็น
นี่อาใครไม่ครบจบแล้วพี่น้องชาวไทยทุกคนเอ้ย
Dragon Empire กับสโตเคียใช่ไหม ถ้าเป็นถ้ามึงใส่ Dragon Empire มึงจะได้แค่เทคบน ถ้ามึงใส่สโตเคียที่เป็นกิตเตอร์โรโลวา มึงจะได้เทคล่าง ถ้ามึงใส่สโตเคีย
โอเค
มันไม่ใส่สัก
แล้วแล้วแวนมึงต้องเป็นโรโลวาด้วย
มันราคาไม่แพงใช่ไหม
ไหนดูดิ
ป๊อปกูจัด deck เสร็จแล้วโอเค
เริ่มเริ่มต้น main phase ไม่มีโมโมเกะ call โมโมเกะ
ค่ะลูกค้าลูกค้าอย่าลืมหยิบนะ ขอบคุณครับ
มีหมาเป็นล้านตัวเลยเนี่ย
ป๊อปจัด deck เสร็จแล้วโอเคมามาตีกัน
เป็นไงครับ เป็นไง
อยากดูอยากดู
เป็นไงเป็นไง
ไปไม่
โอ้
deck ใหม่จัดใหม่
น่าจะเละอยู่นะเนี่ย
โทโทโจขาดหน้าแวนสองใบเลยอะป่าไม่ได้คอมเลย
เละไหม โอ้โห งั้นก็เอา
สี
เละเลย
เอาให้มันจบก็ได้
เทาสี่กล่องเปิดได้มี
อ่า B A Y วันนี้
กูเจอเซอร์ไพรส์แท็กชีว่าไปกูอยากกลับบ้าน
มีสับประหลาดคนนี้สี่ใบ
ครับดิ
มีสัตว์ประหลาด
หน้าแวนอาไคสี่ใบ
มึงไม่รู้หรอกว่าโทร
ออเดอร์เอวาสามใบ
โดนกูโดนเซอร์ไพรส์เลื่อนสอบ
โลเสียเงิน
ตัวนี้สรุปยอดสี่กล่องนะ
แล้วก็หุ่นกันดั้มที่เอาไปใส่บีโรได้สองใบ
เลื่อนสอบ
อ่า น้องสรุปยอดสี่กล่องให้
ก็คือตอนแรกจะสอบวัน
อันนี้เอ่อ
อังคารหน้าอังคารหน้ากลายเป็นวันศุกร์นี้
ของใครวะ สักคนหนึ่งเอาไปใช้ได้
สักคน
เพราะว่าไม่ได้สำคัญได้มาเยอะเลย
คนไหนอ่ะ
เนี่ย
เอ้ยมึงดูภาษาไทยภาษาไทยสอบเรื่องอะไร
แล้วก็
เป็นการสรุปยอด
สับประหลาดของอาไคสี่กล่องสี่ใบ
เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย
ออฟคูไดของเอวา
มีการอธิบายให้ด้วย
สามใบด้วน
เดี๋ยวเลี้ยงไก่เดี๋ยวเลี้ยงไก่
เอฟไออีกใบหนึ่ง
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูป่ะ
ไม่ได้ เลี้ยงไก่
แฮปปี้คนเลี้ยงหมู
แล้วก็มีใบนี้ไม่รู้เหมือนกันใช้กับใคร เต็มเลย
อ่าไม่รู้
เจริญพร
จะเลย
ออเดอร์อาไคสามใบ
เฮ้ยเขาทำคลิปดีนะเนี่ยเขาอธิบายให้ด้วย
แล้วก็สับประหลาดที่เอาไปใส่กับเอวาหรืออาไคได้สองใบ
เดี๋ยวหิวบอกเลยนะจะเดี๋ยวเลี้ยง
เฮ้ย เดี๋ยว
สิ่ง
เฮ้ย
สีเทาเปิดสี่กล่องไม่ครบนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
สรุปก็คือสี่กล่องไม่ครบ
ประมาณ
complete ครับ
ไอตินมึงเห็นอะ
จะขาดอยู่แบบละ
แบบละ
สอง
สองถึงหนึ่งใบครับ
อะไร
มึงเอาทอนี้ยัง
แบบละสองถึงหนึ่งใบ
ยังไม่ได้แตะเลย
อ่าไม่แต่
แล้วส่วนมากที่ขาดคือตัวหลักๆด้วยปะ
มี มีหน้าเวงใครจื้อด้วยเนี่ย
อ๋อประมาณ เปิดมันห้ากล่อง ถึงจะ
สี่กล่อง
ครบประมาณนั้น
แดง แดงไม่เล่นโชโจไม่ได้หายไปเลยสายหนึ่ง ขาดหน้าแวนสองเลย
ทามาทามาก็หายป่ะ
ไม่
ใช่
ไม่หาด้วย
เรียงสีไว้เลยลูก เดี๋ยวเราแกะให้มันหมดหมดก็ได้ลูกไม่เป็นไร
มีคันที่โผล่มาใบเดียวอ่ะ
น้ำเงินมีคันนี้โผล่มาใบเดียวเปิดสี่กล่อง
เพราะร้าน ไม่คิดว่าใครจะมาสุ่มหรอก
เจริญพร
โอ้ my god
ใส่กอง
ออเดอร์คีออสเก้าใบ
เอาเป็นว่าถ้าอยากได้ complete เปิดประมาณห้ากล่องจะห้าถึงสี่กล่อง จะคอมห้าห้าถึงหกกล่องจะ complete
โอเค
ไม่การันตีไม่กา
บางสาย
ไม่การันตีไม่
รันตี
ไม่การันตี
การันตี
การันตีสุดคือเจ็ดกล่อง
เจ็ดเออเจ็ด
อ่ะมึงรีวิวอาโชโจเนี่ย มีหน้าแวนอยู่สองใบอ่ะ
อ่าดูดูดูอย่างที่น้องตินพูดครับ โชโจมีหน้าแบนแค่สองใบค่ะ
เปิดสี่กล่องแล้วป่ะ
ก็สรุปสี่กล่องเราไม่ครบ เราต้องน่าจะหกถึงเจ็ดกล่องขึ้นไปโอเคค่ะ
สีสีน้ำเงิน
เราจะจบคลิปนี้ด้วย
สีน้ำเงินอนาถมากอะ
การอนาถอนาถคือสี่กล่องไม่ครบ
เออป้า
complete แล้วกัน
ผู้ลาลามิ
มีคันนี้ผมมาใบเดียวป่ะ
ลาลามิก็
อ่าและ
ใบนี้ผมมาใบเดียว
ไม่ครบ
มิคานิตัวสำคัญ
ผมมาใบเดียว
ของสีน้ำเงิน
ของน้ำเงินแล้วก็ของพระเจ้า
ของ
ป้าป้าสีแดงไม่เล่นไม่ได้สักสายเลย
ใช่ ค่ะ
แดงก็ไม่ครบ
คือได้มาแค่หนึ่งใบค่ะ
อันนี้ไม่ได้เลย
ดังนั้น rate ราคานี่ถ้ามันแพงไปก็อย่าบ่นคนเปิดนะคะ
ดูเคลียร์ได้ครบอยู่สี่ใบ
ต้องต้องเข้าใจคนเปิดด้วยก็ต้องเข้าใจคนเปิดด้วย
มังกรนี้ได้แค่สองใบ
อ่าลูเคีย มังกรได้สองใบตัวสำคัญแต่ละ
แต่ บวกกับ FFR ก็ได้สามใบ
ก็แปลว่าก็คือ
โหอนาถจังวะ
ทุกสายทุกสีตัวสำคัญอะ rate ได้แค่หนึ่งใบสองใบ ใช่ป่ะ
ใช่หนึ่งสองใบ
อ่า เหมือนมิคานี่เนี่ยเราได้แค่สี่กล่องเราได้หนึ่งใบค่ะ โอเคค่ะ
ไปอยู่กับภูผาหมดแล้วไงพี่คันนี้
ขอบพระคุณค่ะที่รับชมค่ะ